ตอนนี้เราอยู่อำเภอปายนะครับ กำลังจะพาไปไหว้ ศาลสมเด็จพระนเรศวรที่วัดน้ำฮู ประวัติของวัดน้ำฮู พระนเรศวรนั้นได้สร้าง วัดนี้ไว้เพื่อที่จะ เก็บอัฐิ ของ พระสุพรรณกัลยา ใคร มาที่นี่ต้องมาไหว้เลยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ทั้งสามองค์เลยนะครับ
พร้อมเดินทาง ทริปแรกนะครับ พร้อมเดินทางแล้ว
ไปเลยจ้า หอม จ้า บ๊ายบาย แดดฮ้อนจริง
ออกเดินทางตอนเที่ยงวันนะครับ เสบียงทุกอย่างก็พร้อม
แดดสุดๆเลยนะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโล จากบ้านที่แม่ริมไป ห้วยน้ำดังครับ ระหว่างเดินทาง รถ ก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นช่วง เทศกาลที่เขากลับกันไปแล้วแล้วเรา ขึ้นมานะครับ แต่หนทางทางก็ คดโค้ง ทางมาอำเภอปายนี่จะ หนทางจะแคบหน่อยนะครับ ถนนทางจะแคบหน่อย ถึงแล้วนะครับทางเข้าห้วยน้ำดัง ครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่คน ต้องมานะครับส่วนใหญ่แล้ว ก่อนที่จะขึ้นไปปายก็จะมาพัก ที่ห้วยน้ำดังนะครับ ค่าบัตรผ่าน ห้วยน้ำดังคนละสามสิบบาท รถยนต์ สองร้อยบาท นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวนะครับ ก่อนที่จะไปลาน กลางเต็นท์นะครับ คนที่ไม่ขึ้นไปลานกลางเต็นท์ส่วนใหญ่ก็จะแวะมาถ่ายรูปที่นี่ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ
ยี่สิบห้าองศา
ห้าองศา ก็ลงจากรถก็ต้อง ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมานะครับ ถ้าสักเดือนกุมภาตรงนี้กะหล่ำปีนี้จะออกดอกสีสันสวยงามนะครับเป็นสีม่วง จะสวย นะครับ ตรงนี้ก็ วิวข้างล่างนี่ ถ้ามาช่วงเช้าก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกนะครับตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ เริ่มเริ่มเยอะขึ้นนะครับตอนที่เราไปนั้นเป็น เดือน ตุลา ตอนนี้จะไปสอบถามเจ้าที่ก่อนนะครับว่าเอารถมาจอดนอนแล้วจะต้อง มีจุดไหนและเสียค่าบริการเท่าไหร่นะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ค่ะพอดีว่าจะสอบถามไอ้ถ้าเอารถนอนมาค่ะ คิดยังไงคะ
รถนอนบนหลังคารถเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่คือจอดรถแล้วก็กางเต็นท์นอน
สองร้อยอะค่ะ
นอน นอนในรถ
สองร้อย
กลางตรงไหนได้คะ
หน้าลานสามค่ะ
ไป
หนูหนูต้องไปทางไหน
ตรงข้างตรงโน้นนะคะจะมีลานจอดเลยร้านค้านี่ไปอะค่ะ ค่ะ
วันนี้คนมาเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
อ๋อดีครับ โอเค
สองร้อยนะคะ
ค่ะ
เต็นท์นอนขนาดสามคน อ๋อ ราคานี้สำหรับคนที่เอาเต็นท์ที่นี่ใช่ไหมฮะ ถ้าคนไม่มีเต็นท์มาก็สามารถที่จะ มาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ สามคนราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท
ขับเข้าไป
หมอนสิบบาท แผ่นรองยี่สิบบาท ถุงนอนสามสิบบาท ราคาอุปกรณ์สวัสดิการ
ได้อยู่นะคะ ลานสามเออ
ใครที่ไม่มี อุปกรณ์มานะครับ ก็มีให้เช่าครับ สบายมากเลย สะดวกสบาย เราได้ที่จุดนอนลานสามนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าจะอยู่ตรงไหน ถ้ามาช่วง มกรากุมภา กระหล่ำพวกนี้ก็จะออกเป็นสีนะครับ จะมีช่อมีดอกด้วยนะครับ จะสวยสวยงามมาก ที่นี่ เขาก็ดีมากเลยนะครับ เอาที่นอนที่คนเช่าไปแล้วก็เอามาซัก ตาก ก็ถือว่า บริการได้ดีนะครับ ความปลอดภัยสูงทีเดียว ค่าจอดรถนอนคันละสองร้อยบาทนะครับ จะมากี่คนก็เสียสองร้อย ครับ อันนี้เราก็จะได้เอาคุณย่ามารอง ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปจุดจอดนอนนะครับ ลานสาม ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ถือว่าสูง ได้เรื่องเลยนะครับ ลานสามตรงไป
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำอยู่ข้างบนนี่เลย
เนี่ยแถวๆเนี้ยแหละที่เขาจอดกัน
ร้านอาหารก็มี นะ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยนะครับ
เนี่ยแหละลานสามแล้วแต่ว่าเราเราจะจอดลานไหนก็ได้ลานสามก็ได้ลานสี่ก็ได้
สำหรับคนที่ อ๋อ อ๋อที่นี่ลานสาม
ขับรถขึ้นไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับว่า
นู่นลานสี่จอดตรงไหนก็ได้
นี่ลานสามลานสี่ ดูว่ารถเราจะจอดตรงไหนได้นะครับจะ ที่นอนลานกลางเต็นท์
คงไม่ได้แล้วมี แค่ตรงนี้แหละ ลานสามลานสี่ ระวังระวัง อันนั้นเขาเลือกมุมนั้นไปแล้ว
ลองดูหาทำเลก่อนนะครับว่าจะจอดตรงไหนได้ หน้ารถคันขาวอะได้
จอดตรงนี้ไหม
มันไม่เรียบอะดิ
ตอนเนี้ย ไม่รถรถก็จอดบนนี้ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยว ไม่ก็สำหรับ
แล้วก็เต็นท์ก็วางข้างบนข้างล่างนั่นไงรถก็จอดตรงบนเนี้ย
มัน เดี๋ยวจะไปนอนตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ไปบนนี้หรือว่าข้างล่าง
ตรงนี้มันเขียนป้ายว่าห้ามจอดห้ามกางเต็นท์
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยได้งั้นตรงเนี้ย จากข้างถนน
มันถังขยะไงเฮีย
เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็บนโน้น
ไปพุ่งเลยป่ะ ไม่ได้
ไม่ลองดูว่าข้างล่างเนี่ยได้ไหม
แต่เราไม่เห็นวิวไงเฮีย
เออ
เราต้องไปท่านเลยบอกฮะ
ลานสามเนี่ย
ร้านท่านเลยกว่าร้านสามนี่เลยเนี่ยโซนสีเนี่ยที่จอดรถนี่เลย
เขาก็กลางบนลานสามเนี่ยแหละ
อ๋อเนี่ย
เออเขากลางบนลานสามหันหน้าออกไปพูด เพราะว่าอันละอองไอ้ที่ท่านมาเขาก็มาลานนี่เลย
จอดบนเนี่ย
ใช่ระวังระวัง
อืมโอเคน่าจะได้
หันซื่อมาอีกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูเราจะหันออกนี้ไง
หันออกอย่างนี้ไงเพราะว่ารถมัน
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจ้างอย่างเขาจากกาปูนเนี่ย
ออนนิ่ง ทำเสร็จแล้วประกอบแล้วแต่ ลืมทดลองกางนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปรากฏว่า ขา ออนนิ่ง ยาวไปครับไม่ไม่ใช่ขาครับแขน ของออนนิ่งยาวไปไม่สามารถที่จะ ยึด น็อตที่เตรียมไว้ได้ เลยแก้ปัญหาด้วยการ ใช้เชือกพันเอานะครับ ส่วนผ้าออนนิ่งนี่ก็เป็น ผ้าเก่าที่ซื้อเก็บ ไว้ใช้งาน หลายปีแล้วครับ ก็ ต้องการที่จะ เอารถมาลองแล้วก็ ทำ ออนนิ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะลอง เอารถมาเทส
ตอนนี้ออนนิ่ง เราก็กางเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าติดปัญหานิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้ลอง ออกมาจากบ้าน ปรากฏว่าตัวนี้มันยาวไป แล้วมัน เราใช้น็อตร้อยนะครับ มันเข้าไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีแก้เชือกมัดไปก่อน นะครับ เราจะทำง่ายๆแบบนี้นะครับ กดว่าอันโน้นตัวนี้มันยาวไป ไม่ได้ลองมาจากบ้านครับ ก็ ลองมาดูเสบียงก่อนที่จะ ลงมาตั้งนะครับอันนี้ก็ อุปกรณ์มากันห้าคนนะครับก็ เสบียงก็จะเยอะหน่อย ครับที่นอนเพราะว่าบน บนดอยอ่างขางเอ้ยบนห้วยน้ำดัง หนาวมากครับ ครับเดี๋ยวจะจัด เสบียงหรือดูอีกทีนะครับว่าจะวางอย่างไร
ด้านล่างสองเต็นท์นะครับ ก็ ข้างล่างนี้สามคน ครับนอนบนรถสองคนนะครับ ก็ ใกล้ที่จะเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ก็ได้เตรียม พร้อมที่จะเตรียมอาหาร วันนี้ก็เป็นเมนูหมูกระทะนะครับเป็นเบสิกพื้นฐาน ทั่วๆไป ครับมาอากาศหนาวๆก็ต้องหมูกระทะเลยครับ
แก้วน้ำกับถ้วยน้ำจิ้ม
เสบียงก็ <laughs> ดูนะครับมีอะไรมาบ้าง เสบียง บนนี้เขาห้ามดื่มเครื่องดื่มนะครับเรามีเอามาตั้งเพื่อถ่ายรูป <laughs> เสบียงก็วันนี้จะเป็นหมูกระทะ เสบียงก็ ตู้นี้ถือว่าคุ้มค่านะครับลองปิดฝาหน่อยสิครับ ตู้นี้ซื้อในแมคโคร สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาโปรโมชั่นราคาจริงหกร้อยนะครับ
คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุ๊บจุ๊บก่อ นอง คนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองไม่ง้อชอบมันผิดหวัง จะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นมันมีจริง ไม่ โง่ ที่ไม่ได้หมายความเพียงแค่ฉัน บอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร มันก็สิทธิ์ของเธอ อยากจะซึ้งจะดีกับใคร
ตื่นเช้ามานี่หมอกลงหนามากเลยนะครับ มองระยะไกลไม่เห็นอะไรเลย อากาศ ยี่สิบ องศานะครับ ก็ถือว่าหนาว พอได้เลยละครับ เติมพลังกันก่อนนะครับ เช้านี้เดี๋ยวกิน กาแฟ กินข้าวเช้ากันเสร็จแล้วก็ จะเดินทาง ไปต่อที่ ปายนะครับ อีก สามสิบแปด โลนะครับ จากห้วยน้ำดังไปปาย นะครับ ก็ ดริปกาแฟกันก่อน นะครับ ไปที่ปายแล้วก็จะมีที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ แต่อีกหนึ่งที่ที่ อยากให้ทุกคนมาที่ปายแล้วอยากให้ มาไหว้ นะครับ มาไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรที่วัดน้ำฮู นะครับ ที่นี่ประวัติ ท่านบอกว่า สมเด็จพระนเรศวรนั้น สร้าง วัดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไว้เก็บ อัฐิของ พระสุพรรณกัลยานะครับ บรรยากาศที่นี่ก็กว้างขวางนะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับที่นี่ ก็สามารถให้อาหารปลาที่นี่ได้เลยนะครับ ทำบุญตามศรัทธาเลยนะครับ ทั้งสามพระองค์ก็ ประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้นะครับ ใครไปใครมาไม่ควรพลาดที่จะ มาไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลถ้ามาที่ปายแล้วนะครับ หลังจากนี้ถ้าไหว้พระจากวัดน้ำฮูเสร็จแล้ว ก็จะพาไปเที่ยว เป็นหมู่บ้านของ ชาวจีนนะครับ ครับที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านยูนานซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมีของฝาก มากมายนะครับ หลักๆก็จะเป็น พวกไวน์ผลไม้นะครับ แล้วก็ทริปนี้ ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเอาไว้ พบกันใหม่ทริปหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น ฝาก ติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ